สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ
หันหลัง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน
ให้อีหลาติดให้
Official ครับ คุณพ่อเดินทางมาหาลูกสาวครับ
เออ
เบอร์
อย่ามาตะคนอุดรค่ะคนศรีสะเกษจะหน้าตาดีคือกันค่ะ
<laughs>
ติดสติกเกอร์ให้ครับ
มาพ่อมันเล่นน้ำกันสักวันนี่
แค่ไรเกือบดึงเจ้าของกลับขึ้นมาบ่ได้
แล้วพ่อเอกก็ได้พ่อ
แม่น
ไหนเลยเมื่อกี้
ถึงกับน้ำตาไหลครับพี่น้องเรา
เออดีใจไร สวัสดีครับโอ้ยปูเดือมใช้สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพิ่นดีใจคักครับได้พ้อลูกสาวครับถึงกับน้ำตาไหลเลยครับเมื่อสักครู่
สอซองซอละซองซอซองซอ
ฉลาดวะ
ตลาดสุดยอด
เส้นหลอด
เด็กเดินเด็กเดิน
หือ
เด็กเดิน เดิน
น
อยากเป็นเด็กเดิน
ี่คายอ่อนแล้วสิปะทะกับเสืออุ้งอิง
อืม
ปะทะกันเลยติ พี่หวาน ปะทะกันเลยเหรอ อย่าเปิดซึกมันบอ อุ้งอิงกับไปลักเสืออีพ่อมาขายใจของเฮา อย่าเปิดซึกกับอุ้งอิงเหม็นบอเดี๋ยวจัดการให้ เดี๋ยวเปิดซื้อก็ให้บ่ยาก คนนู้นสิอยู่ฟังไหน
เออพ่อก็อยู่สองฟังกันละ
บอให้เลือกฟังเดียว
ฟังเดียวบ่ได้เพราะว่าค่ายอ้อลงทุนคนละเท่าใดลูก ตอบมัน เออ
จักลาน
ลาบ่จักล้าน
เขาคางลาบอ
เออ ไอ้เจ๊ได้ตัวละ5 บาทเนี่ย
ฮะลาถามนะบัว
กำไรตัวละ5 บาทเนี่ย
มันจะเขาคางผู้ใดบอกมา
พี่น้องไปสนับสนุนเบิดลา
บอกับเบิ่งที่ละตั้งอันนั้นพื้นบ่แม่นมันแบบคือตั้งกองทัพกันนี่ที่จังได๋
นี่ตัวหนังพ่อมือนี่
ทางลูกเสือลาให้ดีกว่า ฝากเอาไว้ไกลๆเธอ น้ำมือเริ่มจะเป็นบ้าเราล่ะเนี่ย
อ่ะก็รู้จุด
กินแล้ว
โอ้มือนี่อากาศดีเลยท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับมาเลยครับมือนี้
เอาตะกร้าเข้าไปใส่
มือนี้ต้องได้เบิ่งทะเลดาว เสื้อพร้อมลายเซ็นนะครับ
เอามาดังของพี่น้ำบอก
เสื้อปีฤดูกาลนะครับคอลเลคชันใหม่
ยังแต่
คอลเลคชันใหม่โอ้ยดินซัดมาแล้ว
สวยๆ คอลเลคชันใหม่สวยๆ
ปิดวงจ้าตัวหนึ่งใส่กลางวันเต้นรถแห่ตัวหนึ่งใส่เต้นหมอลำยังไม่เลย ซัพพอร์ตวัวแม่เลย
แจ็คสี
มีสองสีสองลาย
ครับ สีอันนี้โทนฟ้าม่วงอันนี้โทนชมพูโอรสบานเย็น
ครบทุกสี
ลาว่าล่ะซื้อกางเกงโตไงบ่ คือขาลามันสั่นบ่
โอ้น่าจะอันหลังเนี่ย
มันเป็นกางเกงสไตล์นางเงือกลูก
วิเทจ
ใส่แล้วมันจะไม่เห็นเท้ามันจะเป็นแบบคลีบนางเงือก
เออ ใส่แล้วมันจะต้อง จ้อนส่งยางได้บ่เขาเจ้าเคยแต่จ้อนสินอันนี้จ้อนส่ง
ใส่ถุงแล้ว
โอ้ยปวดหัว ศิลปิน
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ
ดารา
แย่งจางป้า อีกบ้องไปบ่จ้า
สวัสดีครับ
ไปหาพึ่งไป
โอ้อันนี้เครื่องบินมาแล้ว ใกล้ๆเลย
เออพ่อล่ะบอกให้ไปแล่ตามโกกล้วยยังวะ
ไปเปลี่ยนชุดทหารที่ละ
เออไปจอดทางว่าฟังก็ได้
ต้องให้ นี่ไปเปลี่ยนชุดทหารแล้วก็ไปแล่นตำกกกล้วย
เออต้องยิงแลนต่ำเนี่ยเลย
อีหล
แล่ตามมาช่วยเขียวลาหากินแม่หลอกพี่
ี <laughs>
เบื้องล้อข่อยแน่เบื้องล้อรถข่อยแน่ใช่ล็อกบ่
พ่อเอาเขียวลาเนี่ย
ไปหมองว่าน่ะ
หากระบอกยากหรอกลูกมีตัวอย่างอยู่เห็นว่านี่ เล่นตามกองกล้วยเลยเป็นแบบนี้
บ่เอาดอกกับบ่เสี่ยงเอาชีวิตลาไปดอก
เป็นแบบนี้แหละ
ลาขอ อยู่แบบมีแถวครบจ้ะ
เล่นต่ำกอกล้วยอีกแถวหักบอกไว้บ่แม่น
ไปวนรถ
เบิ้ง
เอาไปจอดมองที่ว่านั่นก็ได้
ของเล่น
ไอ้ไฟแดงน่ะเลี้ยวขวาไปหน้าโรงงานน่ะ หน้าโรงงาน
ของเหล็ก
แม่นมองไฟแดงน่ะเลี้ยวซ้ายไป
ของเล่น
มันจะมีหลอกจอดอยู่หน้าโรงงานน่ะเขาไปหอดอยู่ซ้ายมือน่ะแม่นเลย
พี่หมอนจ๋า
พัดขา
อยู่มุมมันล่ะ
เห็น รถข่อยอยู่บ่
ไม่อยากนะ
เมื่อกี้เห็นรถข่อยอยู่
ไม่ละสไตล์
มันบ่มีหม้องจอด
ทำมาก่อน
แล้วจะคือปะ
เขามาเขาก็คิดว่ามีหม้องจอดไงก็เลยเขามา มันบ่มีหม้องจอดเขาก็ออกไปไง จะลองเบิ่งก่อนบ่มีก็มีหม้องเดียวแหละที่สิจอดได้ตลอดอ่ะ
ขอถ่ายรูป
มัน เป็นแต่จอดดอกข้างหนทาง
แต่หัวแม่พอเข้าจากเรือ
ยังมันฮ้อนบ่
เอาของวนเอาของมาลงกันก็ได้ตัวจังออกไป
หายตัว
วนเอาของมาลงกันก็ได้ตัวจัง
เป็นร้อนใน
เอาบนเอาลงมาไว้ก่อนเดี๋ยวยังออกไปก็ได้แต่มองจอดมันอยู่หมองหันล่ะ
จ๋า
มันจอดได้
เจ็บเท้า เอาลูกใครเนี่ย หมอนลูกใคร ดีกับ
พอเอาเสือออกมาแล้วนี่
ลูกหมอน มานี่มาหา
อันนี้ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
กำลัง แต่อยู่นี่แหละเนี่ยนะเพิ่นก็อยู่นี่แหละ
ทำไมไม่ดูแลเต็นท์หนูเลยเจ็บมากเลย เจ็บมากเลยเจ็บมากเลย
เอาบ่ได้ต้องโทรมาถามอีกรอบ แต่ว่าข้างหนทางบ่แนะนำให้จอดดอกแต่เขาสิล็อกบ่ล็อก
มันแคบ
แต่ว่าหน้านี้คมมาได้อยู่หม้องที่บ้านแต่ว่ามันไกลแหน่แค่นั้นเอง
ก็สบาย
เนาะ
ก็สบายก็สบาย
นะเออเดี๋ยวสิได้จังค่อยมาเบิ่งก็ได้ นั่นน่ะนะ โอเค จอดข้างทาง นี่ล็อกก็จังค่อยไปเสีย
ปั๊มเข้าเทคนี่
ปั๊มคาเทคนี่ดิ ลองว่าถามมึงปั๊มคาเทคดู
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ